แก้โดยเอาสารเหลวออกค่ะเขาบอกว่าไม่มีเคสไหนเลยที่จะสวยขึ้น
อืม
มันมีแค่รักษาชีวิตได้แล้วก็เบี้ยวมากเบี้ยวน้อยพี่มดหนูก็ตรงวันนั้นอะ มัน
ดิ่งดาว
หน่อย
เครียดเนาะสายเออ
มันจะร้องไห้มันมันจะกรี๊ดมันจะแบบหนูแล้วมันนึกย้อนไปถึงสมัยตอนนั้นว่า โทษนะคะ กูไปฉีดหน้าสองพันทำไมนะ
สองพันบาท
ตอนนั้นสองพันบาท
สองพันหมอแถมคาง
เออผสมสองมะนาวหนึ่งไงหนู
วันนั้นยังบอกหมอกระเป๋าเลยว่าแม่แม่ลดจังเลยคือหนูเป็นกระเทยเด็ก
ขอโทษ ว่าเราพิฆเนศด้วยเนาะเออ
แล้วหนูได้เงินจากหมาม้าขายข้าวแกงวันละสี่สิบบาทเก็บกว่าจะได้สองพันน่ะแล้วคิดดูหนูไปฉีดแก้มหมอบอกว่าเอ็นดูลูกสาวแม่แถมคางให้ลูก วันนั้นยังดีใจอยู่เลย
ได้มะนาวเพิ่มอีกหนึ่ง
เชื่อไหม
เออ
ทุกวันนี้นะคะหนูเสียเงินจากการเอาสารเหลวออกเป็นล้านแล้ว แล้ววันที่จะเอาออกเนี่ยหนูถามหมอเลยว่าแบบหนูหนูต้องเตรียมเงินเท่าไหร่หนูหนูอยากเอาออกแล้วเพราะหนูเห็นผล เอ็ม อาร์ ไอ อะค่ะหนูบอกหนูเอาออกแล้วตอนแรกหมอจะไม่รับ พี่มดใจมันใจมันเคว้งเพราะต้องบอกว่าเคสค่ะถ้าใครเคยฉีดสารเหลวจะรู้เลยว่า เคสแก้เนี่ยไม่ใช่ทุกที่จะรับ
ใช่
ใช่
คุณกำเงินมาเป็นล้านบางคนเขาก็ไม่รับคือนัทรู้ตัวนะฉีดหน้ากับหมอประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว
อืม
แล้วพอนัทเริ่มเก็บเงินได้อะนัทพยายามติดต่อหมอที่ว่าดังๆในการเลาะสารเหลวออกมาตลอดไม่ใช่ว่านัทไม่คิดนะนัทรู้ว่าหน้านัทอะมันเวลามันเออมันมีอะไรมันไม่ปกติแล้วพยายามติดต่อมาตลอดนัทบอกเลยว่าเขาไม่รับ
อืม อืม ก็คือเริ่มเรามี